สวัสดีครับวสินทร์ QDHouse Property นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ เทศบาลตำบลเมืองเลนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะพามาชมหลังนี้นะครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สี่สิบแปด ตารางวา ราคาล้านกลางๆครับไปชมกันเลยครับ ครับบ้านหลังนี้ก็อยู่ใน position ที่ดีนะครับอยู่แถวแถวเมืองวะเมืองเลนนะครับก็คือใกล้ๆกับเซนเนเจอร์เจ็ดนะครับเส้นทางในการมานะครับผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะก็คือมาจาก ที่ว่าการอำเภอสันทรายนะครับตรงมาเรื่อยๆจนถึงแยกป่าตองนะครับเลี้ยวขวา ตรงมาเรื่อยๆนะครับผ่านเทศบาลเมืองเลนแล้วตรงมาอีกครับจนเจอ ซุ้มประตูเข้าวัดเมืองวะนะครับเราไม่ต้องเข้าไปนะครับเลยไปอีกประมาณสามร้อยเมตรจะเจอทางเข้าโครงการนี้นะครับแล้วก็อีกทางนึงนะครับก็คือมาจาก สี่แยกปาเหมือดนะครับก็คือตรงมาจาก ที่ว่าการอำเภอสันทรายนะครับจนถึงแยกปาเหมือดแล้วเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆนะครับผ่านวัดเมืองวะ จนมาเจอสี่แยกนะครับที่เป็นหอนาฬิกาของเมืองวะนะครับเลี้ยวขวาไปสองร้อยเมตรครับจะเจอทางเข้าโครงการครับ ก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านนอกโครงการนะครับก็คือมันเป็นอยู่บนที่ดินจัดสรรนะครับเราก็มาสร้างเป็นบ้านเดี่ยวนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำจอดรถยนต์ได้สองคันนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ที่แปดสิบตารางเมตรนะครับไม่รวมโรงจอดรถนะครับทีนี้พื้นที่สวนก็มีให้พอสมควรนะครับหลังนี้ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดสี่สิบแปดตารางวานะครับมีห้องครัวแยกนะครับห้องน้ำค่อนข้างใหญ่เลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในนะครับว่าเหมาะสมกับเพื่อนๆไหมนะครับก็ตรงนี้เริ่มต้นมาก็เราปูกระเบื้องมาให้หมดละ คือเพื่อนไม่ต้องมาปูกระเบื้องนะครับสวยเลยนะตอนนี้ครับเดินเข้ามาก็จะมีเป็นพื้นยกระดับนะครับเป็นแผนที่นะครับให้เราเดินเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ทีนี้อันนี้ทางสถาปนิกนะครับของ QDHouse นะครับก็ดีไซน์ไว้นะครับเป็น โซนสำหรับวางชั้นวางรองเท้านะครับหรือว่าจะเป็นเก้าอี้น่ารักน่ารักนะครับใส่รองเท้าก่อนที่เราจะออกจากบ้านนะครับส่วนตรงบริเวณนี้ ก็สามารถนำโต๊ะนำอะไรมานั่งหน้าบ้านชิวๆจัดสวนแต่งสวนตรงนี้ได้นะครับเสาแบบโอ้ต้นใหญ่มากเลย ไม่ได้เจอเสาใหญ่ๆอย่างนี้มานานแล้วนะครับอันนี้เป็นแบบบ้านซีรีส์ใหม่นะครับที่เราทำขึ้นมานะครับโอเคเข้าไปชมในบ้านกันครับ ครับทางเข้านะครับก็จะเป็นประตูนะครับอลูมิเนียมบานสลับนะครับ ใส่ด้วยกระจกตัดแสงนะครับสีเขียวก็ แน่นๆเลยครับเพื่อนๆเปิดปิดนี่คือแบบแน่นๆเลยนะครับเป็นมาตรฐานของ QDHouse นะครับตรงนี้เป็นโซนนะครับรับแขกนะเพื่อน เราก็ดีไซน์มานะตรงนี้เพื่อนๆสามารถไปใส่มูลี่ได้ ใส่มูลี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านครับมันก็จะเป็นแบบมองเห็นหน้าบ้านหมดเลยข้างนอกก็มองเห็นเรานะครับก็ถ้าจะเพิ่มความเป็น privacy คือต้องใส่มูลี่หรือว่าผ้าม่านนะครับหรืออาจจะเป็นม่านโป่งก็ได้ทีเนี้ยพระอาทิตย์เนี่ยจะลงทางเฉียงๆนะครับจะไม่ตรงกับตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ไว้สำหรับดูทีวีพักผ่อนหย่อนใจนะครับก็ใหญ่พอสมควรนะครับขนาดอยู่ที่สามเมตรนะครับก็เท่าๆมาตรฐานของบ้านเซนทั่วๆไปนะครับก็คือวางโซฟาตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นโซนทีวีนะครับตรงนี้เป็นประตูเชื่อมหน้าบ้านเข้ามาทีเนี้ยแถวๆนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับเป็นแผนที่ เชื่อมเพื่อนๆไปยังโซนต่างๆของบ้านนะครับผมขอเริ่มต้นจาก master bedroom ก่อนนะครับเดี๋ยวไปชม master bedroom กันครับ ห้อง master bedroom นะครับ position คือจะอยู่ตรงบริเวณ โซนหน้าบ้านนะครับก็คือจะเห็นสวนนะครับตรงนี้ตรงนี้เรามีห้องน้ำในตัวมาให้นะครับนี่มีห้องน้ำในตัวมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ห้องนอนนะครับขนาดสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับเพื่อนๆก็สามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้นะครับสบายๆติดแอร์อยู่ที่ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ได้นะครับเดี๋ยวมาชมห้องน้ำกันครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องน้ำในห้องนอน Master Bedroom นะครับสิ่งที่ได้มานะครับก็คืออย่างแรกที่เห็นก็คือเป็นกระจก temper กันชนแตกแห้งนะครับมาตรฐานของเซนเนเจอร์ก็คือมาตรฐาน QDHouse นะครับในส่วนของโซนเปียกนะครับเนี่ยเพื่อนๆมองอย่างเงี้ยมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่จริงๆอ่ะมันเป็นสอง step นะครับอันนี้เป็น step เปียกกับ step แห้งแยกกันนะครับก็คือ มันจะมีห่างกันประมาณ หนึ่งเซนนะครับ มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยไม่ล้นขึ้นไปบน step แห้งนะครับแต่ว่าเราปูสีเดียวกันเพื่อที่จะให้มันแบบคุมโทนสวยๆนะครับแล้วก็โถนะครับสุขภัณฑ์นะครับก็ให้มานะครับเป็นมาตรฐานนะครับ นี่สบายๆนะครับ นี่เห็นไหมแบบสบายๆเพื่อนๆจะ ท่าไหนก็ได้ท่านี้ก็ได้ นะครับแล้วก็ มีในส่วนของ อ่างมาให้นะครับมีกระจก แบบอย่างเท่ครับเพื่อนๆแล้วก็มีในตัวนี้เป็น ที่วางที่แขวนนะครับผ้าเช็ดตัวนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องมาให้แบบน่ารักมากเลยอันนี้เราจะคุมโทนให้มันแบบขาวๆนะครับแล้วก็พื้นจะเป็นเข้มๆขึ้นมานิดนึงเป็นลายหินอ่อนนะครับน่ารักมากเลยนะเพื่อน โอเคครับห้องนอนที่สองห้องนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันขนาดนะครับเท่ากับห้องนอนที่หนึ่งนะครับมาดูกันครับ ครับเข้ามาที่ห้องนอนที่สองนะครับจะเห็นว่าเรามีในส่วนของขนาดที่มันใหญ่นะครับอันนี้คือขนาดใหญ่เท่ากับห้องนอน master bedroom เลยนะครับเพื่อนๆสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มีฝ้าหลุมมาด้วยนะครับเพื่อนแบบดูแบบได้ feel มากเลยเพื่อน ครับตรงนี้ก็ผนังนะครับจะเป็นผนังเดียวกับ ห้องอ่า living room นะครับห้องรับแขกของเรานะครับเดี๋ยวไปชมห้องครัวกันครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่กลางบ้านนะครับซึ่งเชื่อมเพื่อนๆนะครับไปยังห้องนอนทั้งสองห้องนะอันนี้ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองเนาะแล้วก็ living room ส่วนข้างหลังเป็นห้องครัวนะถามว่าแผนที่ไว้ทำอะไรได้นะครับในมุมผมก็คือสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยสี่ที่นั่งหกที่นั่งวางได้ครับเดี๋ยวไปชมห้องครัวนะครับตรงนี้จะเป็นครัวเปิดนะครับขนาดแบบกำลังดีนะครับครับมาตรฐานที่เราให้มานะครับสำหรับแบบบ้านไทยนี้นะก็จะมีในส่วนของ อ่าซิงค์นะครับหนึ่งหลุมหนึ่งพักนะครับจะลึกเป็นพิเศษเลยเพราะมันลึกมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่ม detail ให้ดูอีกนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนเตรียมอาหารนะครับยาวมากนะเพื่อนสามารถทำเป็นเตาไฟฟ้าหรือว่าเป็นเตาแก๊สก็ได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้เราเตรียมพื้นที่มาให้เยอะมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวต่อในส่วนของห้องน้ำนะครับนี่เราอยู่ในที่ห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำรวมเนี่ยเราจะแก้ฮวงจุ้ยมาแล้วนะครับคือประตูของห้องน้ำจะไม่หันไปออกประตูทางหน้าบ้านนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเหมือนเดิมเลยกระจกเทมเปอร์แค่โซเตแห้งนะครับฝักบัวมาตรฐานโครงการนะครับ โถ นะครับโถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้ากระจกมาให้พร้อมเลยแล้วก็ detail เล็กๆน้อยๆก็คือเราใส่กระเบื้องที่มันเป็นแบบลายแบบ เป็นดอกๆสวยมากเลยเพื่อนต้องมาดูของจริงนะถ้าอยากเห็นนะแล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็นสีแบบ นวลๆนะครับเป็นลายแบบกราฟิกคล้ายๆหินอ่อนนะครับค่อนข้างสวยพอสมควรเลยครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะอันนี้มองเหมือนจะกลืนๆคิดว่าระดับเดียวกันนะครับที่จริงอ่ะมันคนละระดับกันนะครับก็คือมันเป็นระดับเปียกเนาะเวลาอาบน้ำอะครับน้ำมันก็ลงนู่นเนาะถ้ามันลงช้ามันก็จะไม่ล้นออกมาข้างนอกครับเพราะว่ามันคนละระดับกันนะครับโอเค ต่อไปเป็นโซนซักล้างนะครับที่อยู่ด้านหลังเนาะ โอเคครับมาถึงโซนซักล้างนะครับอันนี้เราไม่ได้ยกระดับสูงมากนะครับคืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยเชื่อมต่อกับโซนสนามหญ้าครับตรงเนี้ยให้มันพอดีนะครับแล้วก็มี น้ำดีน้ำทิ้งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวางเครื่องซักผ้าเนาะตรงนี้ก็เป็นโซนแบบ ทำไว้ทำอะไรที่มันอเนกประสงค์ได้นะครับเพื่อนแล้วก็มาตรฐานตอนนี้เราให้ปั๊มน้ำนะครับถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรมาให้เรียบร้อยแล้วติดตั้งเรียบร้อยใช้งานได้น้ำแรงมากนะครับเพื่อน โอเคครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับ ชมบ้านหลังนี้เรียบร้อยละ ถูกใจเพื่อนๆกันไหมครับ ผมจะมาสรุปนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับสองห้องนอน สองห้องน้ำสองที่จอดรถนะครับ บนที่ดินขนาด สี่สิบแปด ตารางวานะครับ หลังนี้นะครับเราขายเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้เราโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีของแถมให้อีกมากมายนะครับเพื่อนสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ สามารถนะครับแอดไลน์มาหรือว่าโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็บอกว่าสนใจบ้าน QDHome ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ QDHouse Property สวัสดีครับ ต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่ แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือก